ฉะนั้นทำหน้าที่สิ ใครจับจ้วงก็ไปจับสิมาบอกเหี้ยอะไรกูล่ะกูไม่ได้มีหน้าที่จับเนี่ย แหกปากอยู่ได้จับจ้วงจับจ้วงมามึงไม่เห็นกูเห็นแล้วให้กูทำอะไรอ่ะ ให้กูทำอะไรอ่ะ เออ กูมีสิทธิ์อะไรไปจับชาวบ้านเขาแล้วไง กูจะไปทำอะไรได้ ไอ้คนมีหน้าที่เสือกไม่ทำอ่ะ ตอนนี้มันเลยตั้งกองกำลังส่วนตัวกันใหญ่เลยตอนนี้มันไม่รู้เรื่องไงวันนี้บ้านเมืองกำลังวุ่นวายเนี่ย นะยังไม่รู้ว่าประเทศนี้จะจบลงยังไงนะ กองกำลังสองฝ่ายรบกันเองใช่ไหมท้ายสุด UN เข้า เหรอเอาแบบนั้นใช่ไหมเอาแบบอิรักใช่ไหม มึงไม่เห็นหรือไงว่าคนไทยแม่งวันนั้น วันนี้คนไทยจัดการง่ายมากถ้ามีไอ้เหี้ย 2-3 ตัวยอมก็จบแล้ว แต่มึงไม่ยอมไงมึงไม่ยอมก็เลยเป็นแบบนี้เด็กก็ต้องออกกันทุกวัน ติดคดีกันทุกวัน วันหนึ่งแม่งทนไม่ไหวระเบิดตูมตามขึ้นมาเกิดจลาจล ต่างชาติก็เข้า มึงอยากเป็นแบบอิรักเหรออยากเป็นแบบลิเบียเหรออยากเป็นแบบคูเวตหรือไง ฮะ วันนี้แค่มึงยอมประชาชนมาเป็นแสนๆน่ะมึงยังหน้าด้านอยู่เลยหน้าด้านนี่หน้าส้นตีน แล้ววันนี้คนแม่งที่จะปลดชนวนประเทศนี้ก็มีอยู่แค่ไม่กี่คนแล้วก็รู้อยู่แล้วไม่ทำอ่ะ ยังเสือกจะตั้งกองกำลังมาต่อสู้กันเองอีกเหรอ แล้วมึงจะให้กูเลือกศรัทธาเคารพศรัทธาได้ไง ทั้งนี้มึงเป็นคนที่ควรจะปลดชนวนนะก็เราแบ่งหน้าที่กันแล้วไม่ใช่เหรอ คุณต้องรู้สิหน้าที่คุณคืออะไรอ่ะ ผมว่าผมทำหน้าที่ประชาชนได้ดีสุดแล้วคุณทำหน้าที่คุณดีดีหรือยังอ่ะ แล้วไอ้พวกเสลอก็แม่งก็อุ้มกันเข้าไปเดี๋ยวไปเหี้ยก็รู้อยู่มันผิดมึงก็ยัง ยันยอสรรเสริญอ่ะมึงไม่เห็นแล้วว่ามันผิดอ่ะ แล้วมึงจะสอนลูกสอนหลานมึงได้ไงอ่ะ ใช่ไหม วันนี้คุณทนได้ไงคุณเห็นว่าเด็กๆวันนี้อยู่ในคุก อันนี้เขาออกมาพูดความจริง แต่มีพวก ชาเขียว จิ้งจกตุ๊กแกไอสัตว์ตาบอดมึงที่ไม่เห็นน่ะ กูนี่เห็นแต่มึงอย่ามาถามว่ากูไม่เห็นเหรอกูเห็น แต่มึงที่ไม่เห็น ว่ามีเรื่องเหี้ยปีจังไรเกิดขึ้นในประเทศนี้เยอะแยะขนาดไหน นั้นอย่าถามว่ากูเห็นหรือเปล่ากูเห็นทุกอย่างอยู่แล้ว มึงอยากเห็นอะไรอ่ะ มึงอยากเห็นอะไรมึงก็พิมพ์ Google เลยมึงอยากพิมพ์แล้วมึงพิมพ์เลยมึงจะได้เห็นทุกอย่างไอ้สัตว์ นั่นอย่าถามว่ากูไม่เห็นเหรอกูเห็นนี่ กูถึงเป็นแบบนี้ไง เสียกยังหน้าด้านมาถามกูกูไม่เห็นนะ มึงเห็นไอ้เหี้ย มาเลยไอโอมาเนี่ย เถียงกับพวกมึงไงแต่ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกนะเอาแค่เหตุผลเอาข้อเท็จจริงคุยมึงก็ไปไม่เป็นละ วันนี้ถึงบอกถ้านักการเมืองนะมันรักประชาชนจริงนะ มึงไม่ต้องรีบแก้ปัญหาแล้ว ประชุมสภา2 วันไม่มีส้นตีนอะไรเลย สรุปตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ โคตรพ่อโคตรแม่งประเทศนี้คณะกรรมการโคตรเยอะเลยนะมีรู้กี่ชุดต่อกี่ชุดแล้วคณะกรรมการมึงอ่ะ แล้วมีส้นตีนอะไรมั่งอ่ะ ตั้งมากี่คณะละประเทศเนี้ย กูไม่เห็นมีส้นตีนเลยเลยนะ มึงก็แค่ยื้อเวลาไปเท่านั้นเองนะ แค่มึงถอนนั่นก็จบแล้ว โอ้ ตั้งคณะกรรมการไม่กี่คณะประเทศนี้คณะกรรมการโคตรเยอะเลยเฮีย ราชการก็ล่อไป2 ล้านกว่าคนแล้ว บางคนแม่งเป็นคณะกรรมการไม่รู้กี่ชุดเย็ดมาก ใช่ไหม ค่าประชุมมี 1,500 นะมึงรู้เปล่า ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่อย่ามากระแนะกระแหนนะ ไม่ได้เก่งเลยครับ วันนี้ ทนอยู่ได้ยังไงครับเด็กๆโดนดำเนินคดีพวกมึงสบายอ่ะ พวกสสมึงทนอยู่ได้ไง ปัญหาประเทศนี้เกิดจากพวกมึงอ่ะ แต่วันนี้เด็กๆกำลังโดนคดี กำลังออกมาต่อสู้เรียกร้องในความถูกต้องแต่พวกมึงโกงเข้าไป โกงสิทธิ์เข้าไป เขาโดนคดี 70-80 คดีแล้วพวกมึงก็ยังเฉยอ่ะสสส้นตีนอย่างนี้เหรอครับ ทนกันอยู่ได้ยังไงประชาชนพี่น้อง นะ ผมนั่งดูเนี่ยน้ำตาไหลอ่ะเด็กๆแม่งครับ ถูกซ้อม ถูกอายัดตัว ทำสารพัดไอ้เหี้ยไม่ต้องรักษาขั้นตอนด้วย ใช้กฎหมายแต่ว่าพวกมึงไม่เห็นกันเลยใช่ไหม พวกมึงตาบอดนี่อย่าถามว่ากูเห็นหรือเปล่ากูเห็นทุกเรื่องอ่ะแต่พวกมึงที่ไม่เห็นน่ะ งั้นอย่าเสือกถามอีกนะ ว่ามาร์กไม่เห็นเหรอ ก็เพราะกูเห็นไงกูถึงเป็นแบบนี้ไง ไอ้เหี้ย ยังหน้าด้านถามอีก นึกว่าจะฝากไปถึงทุกพรรคการเมืองเนี่ยไอ้แมลงสาบไอ้หนูผีไอ้พรรคอัปปีจังไรทั้งหลายแหล่นั่นแหละครับ ประเทศวุ่นวายเพราะพวกมึงอ่ะ แล้วยังเสือกหน้าด้านรับเงินเดือนกินเงินเดือนทุกวันนี้มึงทำอะไรกันมั่ง ประเทศผ่านมาเนี่ย จนป่านนี้แดกเงินเดือนผ่านภาษีไปเท่าไหร่ละ กู้ไปเท่าไหร่ละ ตั้งไปกี่ชุดแล้วกรรมการหมดเงินไม่เท่าไหร่ค่าเบี้ยประชุมเท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์ไปเท่าไหร่ละสร้างสภาหมดกันไม่เท่าไหร่ละมีส้นตีนอะไรมั่ง เห็นไหม โอ้ งั้นอย่าเสือกถามกูอีกนะว่าเห็นไม่เห็นนะกูรำคาญ กูเห็นทุกอย่างกูถึงเป็นแบบนี้ไง ใจกูมานั่งดัดจริตกูคงทำไม่ได้หรอกนะก็เห็นอยู่ว่าแม่งเหี้ยอย่างเงี้ยกูว่าบอกว่าดีได้ไงล่ะเหี้ยก็คือเหี้ยดิ ผมไม่จำเป็นต้องรักษาภาพอยู่แล้วผมบอกไม่สนใจหรอกก็กูเป็นแบบเนี้ย รับได้ก็รับเนี่ย นะ คนพูดไม่เพราะนี่แม่งจริงใจกว่าเยอะไอ้พวกพูดแล้วเพราะเนี่ยแม่งปากปลาใสใจเชือดคอทั้งนั้นน่ะ นะ คลิปผมที่ออกไปหลังๆมึงก็เห็นอยู่แล้วว่าแม่งชัดเจนนะบางคนก็ตอนนั้นมาร์คมึงยังด่าเด็กก็ไงกูจะด่าเด็กก็ได้กูอยากด่าใครกูก็ด่านะ แต่พอวันนี้กูพูดมาเป็นสิบคลิปมึงก็ยังเอาคลิปสมัยกูผมยาว ตัวนี้ผมกูสั้นแล้วไม่เห็นหรือไงสัตว์ ผมอยากเห็นที่สุดคือประชาชนแข็งแรงอ่ะ ประชาชนแข็งแรงเมื่อไรประเทศชาติก็แข็งแรงอ่ะ แต่วันนี้ประชาชนแม่งโคตรอ่อนแอ องค์กรอิสระก็ไม่อิสระ มีแต่รัฐบาลที่แข็งแรง อำนาจรัฐที่แข็งแรงประชาชนถูกรังแกไม่มีใครช่วยได้ ตัวแทนประชาชนทำส้นตีนอะไรกันอยู่ล่ะพวกมึงอ่ะ เลือกสสไป500คนทำเหี้ยอะไรบ้างอ่ะ นี่กำลังจะเลือกอบจแล้วเนี่ย กติกาไม่รู้ส้นตีนแล้วรัฐธรรมนูญไม่ต้องเขียนละเอียดหรอกครับ เขียนแค่หลักการคร่าวๆสั้นๆก็พอแล้ว เขียนละเอียดนะแม่ง อะไรที่ไม่เขียน เขียนแบบคร่าวๆเนี่ยอะไรแม่งนะที่ตีความว่ามันผิดรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยจบนี่เขียนซะละเอียดยิบเลยสัตว์ แสดงว่าอะไรที่ไม่เขียนรัฐธรรมนูญทำได้ใช่ไหมมันก็ถึงวุ่นวายทุกวันนี้ไง กติกาเนี่ยเลือกตั้งเนี่ยอันนู้นอันนี้เนี่ยถึงวุ่นวายทุกวันนี้ยุบพรรคคนนู้นยุบพรรคนี้ต้องส่งตีความก็มึงเขียนได้ละเอียดยิบขนาดนั้นนะ ใช่ไหมมึงก็เขียนไปเลยนะครับ ไอ้แม่งเอาง่ายๆก็พอสั้นๆได้ใจความไม่ต้องมาอธิบายละเอียดยิบหรอกไอ้สัตว์ไม่มีใคร ประเทศนี้วุ่นวายไว้นะกฎหมายจะบอกให้ มีกฎหมายอย่างไอ้ส้นตีนนั่นนะไอ้ศรีธนญชัยนะ ประเทศนี้ชิบหายนี่ครับ วันนี้ครูสอนกฎหมายมันจะสอนยังไงแล้วเพราะว่าเอาไอ้เหี้ย มึงตีความแบบนี้ได้ไงวะป่าพวกเรานะผมอยากเห็นสุดคือวันนี้ประชาชนแข็งแรง มีสมองคิดเองได้ไม่ต้องเชื่อผมหรอกครับ ผมพูดให้คิดเฉยๆ ผมไม่ต้องการใครมาเชื่อผม แค่คุณฟังแล้วคุณเก็บไปคิดผมก็มีความสุขแล้วนะครับ แต่ถ้ามันรอมาร์กเนี่ย เมื่อไรประเทศนี้จะก้าวหน้านะครับ มันก็ผูกขาดการเป็นประเทศด้อยพัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ผมเกิดมาจะไม่เคยมี นายกประเทศไหนที่หน้าด้านขนาดนี้นะ ประเทศอื่นเขานิดหน่อยก็ไม่รู้เป็นที่อะไรนะแม่งลาออกกันหมดครับ เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยมีนิดหน่อยลาออกแล้วไอ้เหี้ย แต่ประเทศนี้แม่งโอ้โห คนออกมาเป็นล้านๆแม่งยังเฉยอ่ะ ทุกคนเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ทักษิณมาเลยดีกว่าทักษิณคนก็มาก็ไม่ออกใช่ไหมครับจนโดนยึดอำนาจ ยิ่งลักษณ์ก็ไม่ออกครับใครจะบอกว่ายิ่งลักษณ์ยอมยุบสภาแล้วกว่าจะยุบก็เล่นกันจนเหนื่อยใช่ไหมครับ ก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ยวันนี้คนมันก็ยังไม่ออกอ่ะท้ายสุดก็ต้องจบที่ปฏิวัติอีกหรือไงอ่ะ ประเทศผมจะมองออกวันนี้จะจบลงยังไงเนี่ย ท้ายสุดก็ต้องปฏิวัติอีกใช่ไหม ประเทศวุ่นวายขนาดนี้ยังไม่มีใครคิดจะถอดสลัก แค่มึงลาออกก็จบแล้ว ลดความหน้าด้านกันลงหน่อยประเทศนี้ก็เจริญแล้วไปไม่ได้ก็เอาลาออกเอาเลือกกันใหม่ไม่ได้ลาออกเลือกกันใหม่ก็ได้นี่ ใช่ไหมครับแต่มึงไม่กูไม่ออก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  มันก็เป็นแบบนี้มึงไม่สงสารเด็กๆเขาบ้างเหรอ มึงไม่คิดถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเด็กๆถึงออกมากันได้ขนาดนี้ เรียกรวมตัวเมื่อไหร่ก็ออกกันไหนแต่ขนาดพวกมึงแม่งทั้งมีทั้งข้าวกล่องแจกมีห้องน้ำมาตั้งมีเต็นท์มากาง มีรถรับส่ง มึงยังไม่รู้ตัวเหรอครับวันนี้เด็กๆโดนดำเนินคดีแล้วซ้ำอีกอายัดแล้วอีกประกันแล้วโดนอีกประกันแล้วอีก มึงไม่อายมั้งเหรอครับ มึงไม่อายมั้งเหรอครับเด็กแม่งโดนคดีจนนั้นมันยังไม่กลัวเลยเฮีย แต่มึงกลัวแค่การลาออก การเปิดทางการแก้รัฐธรรมนูญมึงกลัวส้นตีนอะไรอ่ะ ประเทศนี้เป็นของมึงคนเดียวหรือไงอ่ะ